เน่ เน่เน่คะ
อะไรคะกำลังลองนมหมาคุณมูมู เอามาแล้วออกมาแล้ว แล้วปิดจมูกก่อนเอา
น้องให้กินฟรีพี่โมก
เต็ง เต็ง
ชิ้นเล็กๆค่ะ วิธีนี้จะรอดได้เหรอคะ หมานี่ก็ขี้เกียจมาก
เต็ง
เน่เน่คะอะไรคะมาอยู่ตรงนี้หน่อยนะ
เฮ้ยออกมาแล้ว คุณมูมู
ให้พี่มูกินชิ้นนึงหลอกมาแล้วอ่ะ
ฮะ
ชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งอ่ะ
เร็วเร็วออกมาเร็ว
พี่
มาเร็วมาเร็ว
เอาถุงเก็บไว้เดี๋ยวถุงเก็บเกะกะเออ เอาให้พี่มูกินชิ้นมองไม่เห็น
เร็ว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 
ให้พี่มูชิ้นหนึ่งอย่าให้กินเลยเอออย่าไปหลอก เดี๋ยวหลังไม่ยอมเชื่อละ
อะไรนะคะออกมาเป็นท่าแบบนี้นะคะ ให้
ตกพื้นเนี่ยตกพื้นพี่มูมองไม่เห็น
แรงๆนะคะเน่เน่ แรงๆบังบังบัง
มองไม่เห็นพี่มูมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
แก่แล้วไงลุน
เดี๋ยวก็งับอ่ะเอาออกมาห่างๆดิให้กินห่างๆอ่ะ
เน่เน่ยังไง
ช่วยรอพี่มูด้วยหนมหมาก่อนออกไปข้างนอกแล้ว
เอาเน่เน่
พวกนี้มันเอามาล่อไอ้มู
ได้ยังคะเนี่ยหมา
พี่มูมองไม่เห็นเอาวางไว้เลยให้พี่มูมากินอ่ะเอาวางไว้เออให้พี่มูมาเออ
มาแล้ว
เดี๋ยวแล้วก็มาตรงนี้
อ้าว
3 ชิ้นเลยเหรอ
ผมกำลังหลับเอามาห่างๆเนี่ย เนี่ยเอามาตรงข้างกล้องเนี่ย
นี่เหรอ
ข้างก็
เอาไปกินมู ไม่เอา
ต้องเพิ่มอีก3 ชิ้น
ไม่เอาไม่เพิ่มแล้วกินเยอะ
โอ้ยผมยุ่ง
แม่สรุปคนโง่กว่าหมา
หมามาแล้วหมามาแล้วหมา
ต้องหยิบให้พี่มูพี่มูมองไม่เห็นหรอกมองไม่เห็น
พ่อแก่แล้ว อันนั้นคุณเน่สนิทสนมกับหมาอย่างยิ่ง เดี๋ยวดิฉันจะไปเก็บกัน
เอ้ยเดินมาแล้วค่ะ เออกัดดินหลอดไว้เป็นมองเขา
ลูกบอกได้ยุ่งอะไร
ใครเหรอคะ
ดีดีเด็กเก่าซะ
สวัสดีค่ะ พี่มูค่ะ
เนเน่คะแนะนำหน่อยค่ะนี่หมาใครคะ
คุณมูมูไงคะ วันนี้ผมก็เลยเป็นคนแปลกๆใหม่ๆมาเป็นดาราด้วยก็คือหมาค่ะ
ถ้าใกล้ๆอย่างนี้ อ้าวสะบัดหนีไปไหน
พี่ ไปหาก็ต้องแล้วไปหาก็ต้องแล้วไม่ยอมไป มันดื้อมันไม่ดื้อเหมือนโม่นะคะไปนอนละ
มาไม่เหมือนหมาเล็กๆนะคะ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
กินน้ำนะคะ
ดูวิธีในการกินน้ำ อ้าว
แปะตุดเลยนะคะเนี่ย กินของหมาเกือบหมดเลยเนี่ย
อย่ามาบังสิ กำลังดูชีวิตใหม่ของหมาอยู่
ใช่ค่ะ กินน้ำนี่นานมากเลยนะ
ต้องไปแอบดูด้วยน่ะหมาของวิวินี่นะคะใครไปแอบดูแล้วกินน้ำใครแอบดูแล้วว่ากินน้ำมันก็จะหนีเลยนะคะหมาแบบนี้แบบ
เออจะเยอะแล้วเมื่อคืน
โอ้โหมีขี้อายอะค่ะ เร็วๆๆออกมาแล้วคุณโมโม่ค่ะโอ้
มา ถอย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 
ไม่เกิดมาแล้วมินเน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 
อ้าว
อันนี้
อะไร มองกล้องนะ
มอง พี่จะนอนแล้วพี่จะนอนอย่าไปแย่พี่พี่ง่วงละ
ไปไปไป
มุดนอนละ
มันชอบอยู่บนอยู่นี้นะคะ
จริง
พี่ง่วง
ขอมืออะขอมือหน่อยอะขอมือหน่อย
ต้องหวัดดีครับแม่นะเนเน่มาล่ำลากันก่อนเร็วๆ อย่าลืมเลย
กด subscribe อะไรกันนะ
กด subscribe เลย อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ YouTube Facebook วิวีเนเน่ bye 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 สิคะ
บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า
นะคะ จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บ